บางครั้งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของโลกไม่ได้เริ่มจากสิ่งที่ซับซ้อนจนเข้าใจยาก แต่มันเกิดจากความคิดที่กล้าจะทำให้สิ่งที่มีอยู่ กลายเป็นสิ่งที่ใช้ง่ายกว่า สวยงามกว่า และทำให้ชีวิตผู้คนเชื่อมต่อกันได้อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน และปี สองพันเจ็ด คือปีที่โลกได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งนั้น ชัดเจนที่สุดผ่าน iPhone มือถือที่ไม่ได้เป็นแค่โทรศัพท์ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าสู่ยุคสมาร์ทโฟนเต็มตัว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EDD Channel ช่องที่จะพาคุณไปสำรวจเรื่องราว ไอ ที ธุรกิจ และสตาร์ทอัพ เราจะเล่าเรื่องยาก ๆ ให้คุณเข้าใจง่าย แบบจับใจความได้ทันทีทำให้ทุกแนวคิดซับซ้อนกลายเป็นเรื่องที่คุณเข้าใจ และสนุกไปกับมัน เข้าใจง่าย กระชับ และทันเหตุการณ์เสมอ ถ้าคุณอยากติดตามเรื่องราวเด็ด ๆ ของโลกเทคโนโลยีและธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ ย้อนกลับไปก่อนปี สองพันเจ็ด ถ้าเราพูดถึงโทรศัพท์มือถือ ภาพที่คนส่วนใหญ่คิดถึง ก็คือเครื่องที่มีปุ่มกดเต็มไปหมด จอเล็กๆ ใช้สำหรับโทร ส่ง เอส เอ็ม เอส เล่นเกมงูในโนเกียบ้าง เปิดเพลง เอ็ม พี สาม ได้บ้าง บางรุ่นก็เริ่มมีลูกเล่นกล้องถ่ายรูปความละเอียดน้อยๆ แค่พอสนุก แต่ยังไม่มีใครคิดว่า มือถือจะกลายเป็นคอมพิวเตอร์พกพาที่ทำได้แทบทุกอย่างเหมือนในปัจจุบัน ก่อนที่ iPhone จะเปิดตัว โลกมือถือถูกครองโดยผู้เล่นอย่าง Nokia Motorola BlackBerry Sony Ericsson และ Palm แต่ละเจ้าเน้นจุดแข็งของตนเอง โนเกียเด่นเรื่องความทนทานและการออกแบบที่หลากหลาย Motorola เคยสร้างกระแส Razr ที่บางเฉียบจนฮือฮา BlackBerry คือเจ้าแห่งการพิมพ์อีเมลในองค์กร Sony Ericsson ขึ้นชื่อเรื่อง Walkman Phone ที่ฟังเพลงได้คุณภาพดี และ Palm ก็เจาะกลุ่มคนทำงานที่ต้องใช้ปฏิทินและสมุดโน้ตดิจิทัล แต่ทั้งหมดนั้นยังมีข้อจำกัดใหญ่ที่สุดอยู่หนึ่งอย่าง นั่นก็คือประสบการณ์การใช้งาน หรือที่เรียกว่า user experience มือถือส่วนใหญ่ยังติดอยู่กับการควบคุมผ่านปุ่มกดเล็กๆ เมนูซับซ้อน และความสามารถในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่ยังไม่สะดวกนัก จะเข้าเว็บทั้งทีก็ต้องใช้เบราว์เซอร์ที่หน้าตาล้าสมัย แสดงผลไม่เต็มที่ และเชื่อมต่อผ่านเครือข่ายที่ยังช้าอย่าง Edge หรือ จี พี อาร์ เอส นี่เองคือจุดที่ Steve Jobs และ Apple มองเห็นโอกาส โลกกำลังรอคอยอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนวิธีที่คนใช้มือถือ และพวกเขาก็เชื่อว่า Apple คือคนที่จะทำมันได้ iPhone ไม่ได้เป็นแค่การรวมฟังก์ชันโทรศัพท์ iPod และเบราว์เซอร์เข้าด้วยกัน แต่มันคือการออกแบบใหม่หมด ให้ผู้ใช้รู้สึกได้ทันทีว่ามันใช้ง่าย การควบคุมผ่านหน้าจอสัมผัสมัลติทัชที่ไม่ต้องใช้ปากกาสไตลัส คือก้าวกระโดดครั้งใหญ่ เพราะแค่ปลายนิ้วก็สามารถเลื่อน ขยาย ย่อ หรือกดเลือกได้อย่างเป็นธรรมชาติ นี่คือความมหัศจรรย์ในยุคนั้น จำได้ไหมครับ วันที่ Steve Jobs ขึ้นเวทีงาน Macworld วันที่ เก้า มกราคม สองพันเจ็ด เขาพูดประโยคที่ยังอยู่ในความทรงจำของหลาย ๆ คนว่า วันนี้ Apple จะเปิดตัวผลิตภัณฑ์ปฏิวัติ สาม อย่าง iPod จอใหญ่สัมผัส โทรศัพท์มือถือที่ปฏิวัติวงการ และอุปกรณ์เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่ล้ำสมัย ตอนแรกคนฟังนึกว่าเป็น สาม อุปกรณ์ แต่จริง ๆ แล้วจ็อบส์เฉลยว่ามันคืออุปกรณ์เดียว นั่นคือ iPhone เสียงปรบมือกึกก้อง และในทันที โลกทั้งใบก็เหมือนถูกย้ายเข้าสู่เส้นทางใหม่ สิ่งที่ทำให้ iPhone กลายเป็นตำนาน ไม่ใช่แค่ฮาร์ดแวร์ที่ดูสวยงามและล้ำสมัย แต่คือการผสานซอฟต์แวร์ iOS ที่ตอนนั้นยังเรียกว่า iPhone โอ เอส เข้ากับฮาร์ดแวร์อย่างไร้รอยต่อ แอปพลิเคชันที่ติดมากับเครื่อง เช่น Safari ที่เปิดเว็บได้เหมือนในคอมพิวเตอร์ Mail ที่ sync อีเมลจริง ๆ iPod ที่เล่นเพลงและวิดีโอได้ รวมถึง Visual Voicemail ที่เลือกฟังข้อความเสียงได้ตามต้องการ สิ่งเหล่านี้เป็นประสบการณ์ใหม่ที่โลกยังไม่เคยเจอ อีกจุดที่น่าสนใจคือ Apple ไม่ได้เลือกทำตามตลาด แต่มองไปข้างหน้า ตอนนั้นมือถือส่วนใหญ่ยังแข่งขันกันเรื่องสเปค เช่น กล้องกี่ล้านพิกเซล เสียงดังแค่ไหน หรือหน่วยความจำเท่าไหร่ แต่ iPhone กลับบอกว่า สิ่งสำคัญไม่ใช่ตัวเลข แต่คือการใช้งานจริง Apple เลือกทำกล้องแค่ สอง ล้านพิกเซล ไม่มี สามจี ไม่มี เอ็ม เอ็ม เอส ไม่มีวิทยุ เอฟ เอ็ม ไม่มีการ์ดหน่วยความจำเสริม แต่กลับทำให้มันใช้งาน สวยงาม และเป็นประสบการณ์ที่ผู้ใช้หลงรัก และผลลัพธ์ก็คือมันกลายเป็นปรากฏการณ์ ผู้คนต่อคิวยาวเหยียดหน้าร้าน Apple Store เพื่อรอซื้อ iPhone รุ่นแรกในเดือนมิถุนายน สองพันเจ็ด สื่อทั่วโลกพาดหัวว่า นี่คืออนาคตของโทรศัพท์มือถือ และคู่แข่งก็ต่างพยายามวิ่งตามให้ทัน แต่เรื่องราวของ iPhone ไม่ได้จบแค่การเปิดตัว มันเพิ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่เปลี่ยนทั้งอุตสาหกรรม เปลี่ยนพฤติกรรมผู้บริโภค และเปลี่ยนโลกธุรกิจเทคโนโลยีทั้งหมด
ความยิ่งใหญ่ของ iPhone ไม่ได้อยู่เพียงวันที่มันเปิดตัว แต่คือคลื่นที่แผ่ขยายออกไปทั่วโลกธุรกิจและเทคโนโลยี มันเหมือนหินก้อนใหญ่ที่ถูกโยนลงไปในบ่อน้ำ แล้วทำให้เกิดระลอกคลื่นที่ส่งผลต่อทุกสิ่งรอบข้าง ตั้งแต่บริษัทมือถือคู่แข่ง ซัพพลายเออร์ ผู้ให้บริการเครือข่าย ไปจนถึงนักพัฒนาแอปพลิเคชัน และแม้กระทั่งผู้ใช้ธรรมดาทั่วไป ที่เริ่มมองโทรศัพท์มือถือไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เรามาลองย้อนดูรายละเอียดกันทีละประเด็นครับ ว่า iPhone รุ่นแรกทำไมถึงกลายเป็นปรากฏการณ์ได้ขนาดนั้น สิ่งแรกคือดีไซน์ ก่อนหน้า iPhone โทรศัพท์มือถือจำนวนมากมีปุ่มเต็มเครื่อง บางรุ่นมีปุ่ม QWERT ครบเหมือนคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์ บางรุ่นเป็นแบบฝาพับหรือสไลด์ เพื่อให้ดูเท่และประหยัดพื้นที่ แต่ iPhone เลือกทางตรงข้าม คือทำให้มันเป็นแผ่นกระจกเรียบๆ ขนาด สามจุดห้า นิ้ว ความละเอียด สามร้อยยี่สิบคูณสี่ร้อยแปดสิบ พิกเซล ที่ในยุคนั้นถือว่าคมชัดมาก ดีไซน์นี้ทำให้ผู้คนรู้สึกเหมือนกำลังถืออนาคตอยู่ในมือ Steve Jobs เคยพูดไว้ว่า ปัญหาใหญ่ของสมาร์ทโฟนก่อนหน้านี้ คือพวกมันมีคีย์บอร์ดถาวร และนั่นคือสิ่งที่เราไม่ต้องการ เพราะเราสามารถสร้างคีย์บอร์ดบนหน้าจอที่เปลี่ยนได้ตามการใช้งาน นี่คือการคิดนอกกรอบที่กลายเป็นมาตรฐานในทุกสมาร์ทโฟนปัจจุบัน สิ่งที่ สอง คือ Multi-Touch คุณอาจนึกไม่ออก แต่ในปี สองพันเจ็ด ความสามารถในการขยายรูปหรือหน้าเว็บ ด้วยการใช้นิ้ว สอง นิ้วทางออก หรือการเลื่อนหน้าจอด้วยการปัดนิ้ว มันคือเวทมนต์ชัดๆ ผู้คนปรบมือฮือฮาในงานเปิดตัว เพราะมันไม่ใช่สิ่งที่เคยมีมาก่อนในมือถือทั่วไป สิ่งที่ สาม คือการผสานฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์ Apple ทำให้ iPhone ไม่ใช่แค่เครื่องสวย แต่ยังทำงานได้อย่างลื่นไหล iPhone รุ่นแรกใช้ระบบปฏิบัติการที่ต่อมาเรียกว่า iOS ซึ่งเป็นการย่อประสบการณ์ของ Mac โอ เอส X มาสู่มือถือ ทั้งเรื่องกราฟิก การสัมผัส และการทำงานแบบ Multitask บางส่วน มันเป็นครั้งแรกที่ผู้ใช้รู้สึกว่ากำลังใช้คอมพิวเตอร์เครื่องเล็กจริง ๆ ไม่ใช่มือถือที่แค่เพิ่มฟีเจอร์พิเศษเข้ามา และแน่นอนอินเทอร์เน็ตคือหนึ่งในจุดขายใหญ่ Apple โฆษณา iPhone ว่าเป็น Internet Communicator เพราะมันเปิดเว็บได้เหมือนบนคอมพิวเตอร์จริง ๆ ผ่าน Safari เบราว์เซอร์เต็มรูปแบบ ไม่ใช่ WAP หรือเวอร์ชั่นตัดทอนเหมือนมือถือยุคนั้น การเช็คอีเมลผ่าน ไอ แมป POP การดูรูปเต็ม การซูมเข้าออก ทั้งหมดนี้ทำให้คนเริ่มเข้าใจว่า อนาคตของอินเทอร์เน็ตไม่จำกัดอยู่แค่หน้าคอม แต่พกไปได้ทุกที่ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ Apple ยังไม่ได้เปิดตัว App Store ในรุ่นแรก iPhone รุ่นแรกมีแค่แอปพื้นฐานติดเครื่อง เช่น โทรศัพท์ ข้อความ iPod Mail Safari Photo และ Notes เท่านั้น Jobs ตอนนั้นเชื่อว่าการทำเว็บแอปบน Safari เพียงพอแล้ว แต่ในเวลาต่อมา Apple ก็ต้องยอมเปิด App Store ในปี สองพันแปด และนั่นแหละคือก้าวสำคัญที่สุดที่ทำให้ iPhone กลายเป็นแพลตฟอร์ม ไม่ใช่แค่อุปกรณ์ ในด้านธุรกิจ iPhone ยังเปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างผู้ผลิตมือถือกับผู้ให้บริการเครือข่าย ก่อนหน้านั้น ผู้ให้บริการคือคนที่คุมเกม พวกเขาเลือกว่ามือถือจะมีฟีเจอร์อะไรบ้าง ใส่โลโก้เครือข่ายลงไปในเครื่องอย่างเด่นชัด และผู้ใช้ต้องทำตามแพ็กเกจที่เครือข่ายกำหนด แต่ Apple กลับบอกว่า เราจะทำเครื่องในแบบของเรา เครือข่ายแค่ขายบริการ ในสหรัฐ Apple จับมือกับ เอ ที แอนด์ ที แบบ Exclusive ซึ่งเป็นดีลที่เขย่าวงการ แน่นอนว่ามันก็ไม่ใช่ว่าทุกอย่างราบรื่น iPhone รุ่นแรกมีข้อจำกัดมาก เช่น ไม่รองรับ สามจี ใช้ได้แค่ Edge ไม่มีกล้องหน้า ไม่มีฟีเจอร์ เอ็ม เอ็ม เอส ไม่มีการ์ดหน่วยความจำ แบตเตอรี่เปลี่ยนเองไม่ได้ ราคาก็ถือว่าสูงมาก เริ่มต้นที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สำหรับรุ่น สี่ กิก และ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สำหรับรุ่น แปด กิก หลายคนในตอนนั้นหัวเราะเยาะว่าใครจะซื้อของแพงที่ทำได้น้อยกว่ามือถือคู่แข่ง แต่สิ่งที่คนเหล่านั้นไม่เข้าใจคือ iPhone ไม่ได้แข่งด้วยจำนวนฟีเจอร์ แต่มันแข่งด้วยประสบการณ์การใช้งาน เมื่อผู้ใช้ได้ลองจับ iPhone ครั้งแรก พวกเขาจะไม่อยากกลับไปใช้มือถือแบบเดิมอีกเลย การปัดเลื่อนหน้าจอ การซูมรูป การเล่นเพลงผ่าน Cover Flow มันทำให้มือถือเป็นสิ่งที่สนุกที่จะใช้มากกว่าเป็นเครื่องมือที่จำเป็นเท่านั้น ในแง่สังคม iPhone ยังกลายเป็นแฟชั่นและสัญลักษณ์สถานะ ผู้ที่ถือ iPhone ในยุคนั้นถูกมองว่าเป็นคนล้ำสมัย เข้าใจเทคโนโลยี และมีรสนิยม Apple สร้างภาพลักษณ์แบรนด์ที่แข็งแรงมาตั้งแต่ iPod แล้ว และ iPhone ก็ต่อยอดตรงนี้ได้อย่างสวยงาม และแน่นอนในอุตสาหกรรม iPhone ทำให้คู่แข่งเริ่มตื่นตัว Nokia BlackBerry Motorola ต่างรีบออกแบบมือถือที่เป็นจอสัมผัสบ้าง แต่หลายรายยังติดอยู่กับการออกแบบเก่า หรือระบบปฏิบัติการที่ไม่ลื่นไหลพอ เช่น Symbian Windows Mobile หรือ BlackBerry โอ เอส มันยิ่งทำให้ iPhone โดดเด่นขึ้นเรื่อยๆ การมาของ iPhone ยังผลักดันให้เกิด Mobile App Economy ในเวลาต่อมานักพัฒนาเริ่มเห็นโอกาสใหม่ ไม่ใช่แค่การทำซอฟต์แวร์บนคอมพิวเตอร์อีกต่อไป แต่สามารถสร้างแอปที่อยู่ในกระเป๋าผู้ใช้ตลอดเวลา และสามารถเข้าถึงผู้ใช้หลายล้านคนทั่วโลกผ่านแพลตฟอร์มของ Apple ทั้งหมดนี้คือการปูทางที่ทำให้ iPhone ไม่ใช่แค่ผลิตภัณฑ์หนึ่งชิ้น แต่เป็นแพลตฟอร์มเปลี่ยนโลก และปี สองพันเจ็ด ก็เป็นเหมือนประตูที่เปิดออกไปสู่ยุคใหม่ที่เราเรียกกันว่า ยุคสมาร์ทโฟนเต็มตัว แต่สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือ หลังจาก iPhone เปิดตัว Apple ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น พวกเขาเดินหน้าพัฒนารุ่นต่อ ๆ มา และในปี สองพันแปด กับการเปิดตัว iPhone สามจี และ App Store โลกทั้งใบก็ถูกเปลี่ยนไปตลอดกาล
เมื่อ iPhone รุ่นแรกเปิดตัวและสร้างเสียงฮือฮาไปทั่วโลกแล้ว สิ่งที่ตามมาคือการเดินทางสู่การยกระดับสมาร์ทโฟน ให้กลายเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่จริง ๆ Apple รู้ดีว่าการเปิดตัวครั้งแรกเป็นเพียงการจุดประกาย แต่ถ้าจะทำให้ iPhone กลายเป็นมาตรฐานใหม่ของโลก พวกเขาจำเป็นต้องทำให้มันเข้าถึงผู้ใช้มากขึ้น และขยายขีดความสามารถไปไกลกว่าเดิม ดังนั้นปี สองพันแปด คือก้าวสำคัญอีกครั้ง เมื่อ Apple เปิดตัว iPhone สามจี ที่ไม่ใช่แค่รุ่นใหม่ แต่เป็นการแก้ข้อจำกัดเดิมอย่างตรงจุด รุ่นแรกถูกวิจารณ์ว่าช้า เพราะยังใช้ EDG แต่ iPhone สามจี มาพร้อมกับการรองรับเครือข่ายความเร็วสูงที่เป็นมาตรฐานในยุคนั้น การดาวน์โหลดหน้าเว็บ การเช็คอีเมล และการใช้งานออนไลน์จึงเร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ผู้ใช้เริ่มรู้สึกว่านี่แหละมือถือที่ใช้อินเทอร์เน็ตได้จริง แต่สิ่งที่เปลี่ยนโลกยิ่งกว่าคือ App Store ที่เปิดตัวพร้อม iPhone สามจี เพราะนี่คือครั้งแรกที่มือถือกลายเป็นแพลตฟอร์มแบบเปิด ให้นักพัฒนาภายนอกเข้ามาสร้างแอปได้ Apple มอบ เอส ดี เค Software Development Kit ให้นักพัฒนาและเปิดตลาดที่ผู้ใช้สามารถดาวน์โหลดแอปได้โดยตรงผ่านเครื่อง แค่แตะไม่กี่ครั้งแอปก็พร้อมใช้งานทันที ไม่ต้องเสียเวลาลงผ่านคอมพิวเตอร์หรือแผ่นซีดีเหมือนยุคก่อน App Store จึงกลายเป็นจุดกำเนิดของเศรษฐกิจใหม่ที่เราเรียกว่า Mobile App Economy หลายคนที่ไม่เคยเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์มาก่อน ก็เริ่มสร้างแอปขาย บางรายถึงขั้นสร้างธุรกิจพันล้านจากแอปเดียว เช่น Angry Birds Instagram หรือ WhatsApp ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะ App Store เปิดประตูโอกาสให้กับทุกคน
ลองนึกภาพดูครับ ก่อน App Store มือถือเป็นอุปกรณ์ที่ถูกกำหนดโดยผู้ผลิตเท่านั้นว่ามีฟีเจอร์อะไร ผู้ใช้ไม่มีสิทธิ์เพิ่มหรือลดฟังก์ชัน แต่หลังจาก App Store ทุกอย่างเปลี่ยนไป คุณอยากได้เครื่องคิดเลขขั้นสูง มีแอปให้โหลด คุณอยากได้เกมใหม่ๆ ก็มีให้เลือก คุณอยากตัดต่อภาพ เขียนโน้ต วาดรูป หรือแม้แต่หาคู่ ก็มีนักพัฒนาที่ทำแอปมาตอบโจทย์ให้หมด สิ่งนี้คือการเปิดจักรวาลใหม่ที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน และนี่เองที่ทำให้คู่แข่งเริ่มรู้สึกแรงกดดันมากขึ้น โนเกียที่เคยครองตลาดด้วยซิมเบียน เริ่มถูกมองว่าล้าสมัย BlackBerry ที่ยังยึดติดกับคีย์บอร์ดกายภาพก็เริ่มเสียความนิยม Motorola ที่เคยดังจาก Razr ก็หาทางกลับมาไม่เจอ เพราะทุกอย่างที่เคยเป็นจุดแข็ง ถูก iPhone และระบบนิเวศ App Store กลบหมด นอกจากนั้น Apple ยังมีอีกหนึ่งจุดแข็งที่คู่แข่งเลียนแบบได้ยาก นั่นคือการควบคุมคุณภาพ ทุกแอปที่เข้า App Store ต้องผ่านการตรวจสอบจาก Apple เพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีมัลแวร์และใช้งานได้จริง สิ่งนี้สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ใช้ว่าแอปที่ดาวน์โหลดมาจะปลอดภัย และยังสร้างมาตรฐานคุณภาพให้ทั้งอุตสาหกรรม ในด้านการออกแบบ iPhone สามจี ยังเปลี่ยนดีไซน์ไปใช้วัสดุพลาสติกโค้งมนที่จับถนัดมือมากขึ้น สีขาวกับดำกลายเป็นเอกลักษณ์ และยังทำให้ราคาถูกลงเมื่อจับคู่กับสัญญาเครือข่าย ผู้คนจำนวนมากจึงสามารถเข้าถึง iPhone ได้ง่ายขึ้น ไม่ใช่แค่ของเล่นสำหรับคนกลุ่มเล็กที่มีเงินเหลือเฟือ และปีต่อมา สองพันเก้า Apple เปิดตัว iPhone สามจี S ซึ่ง S หมายถึง Speed มันเร็วขึ้นทั้ง ซี พี ยู และกราฟิก มีกล้องที่ถ่ายวิดีโอได้ เพิ่มฟังก์ชัน Voice Control และทำให้ iPhone เริ่มก้าวเข้าสู่การเป็นอุปกรณ์ที่ผู้คนใช้ทั้งทำงานและความบันเทิงมากขึ้นเรื่อยๆ ยอดขายพุ่งสูงจน Apple เริ่มขึ้นแท่นผู้นำตลาดสมาร์ทโฟน แต่เรื่องราวไม่ได้จบแค่การพัฒนาเทคโนโลยี เพราะสิ่งที่ iPhone ทำได้คือการเปลี่ยนพฤติกรรมผู้ใช้ ก่อน iPhone ผู้คนใช้มือถือเพื่อโทร ส่งข้อความหรือเล่นเกมเล็กๆ แต่หลัง iPhone ผู้คนเริ่มใช้มือถือเพื่อเข้าอินเทอร์เน็ตเต็มรูปแบบ ใช้โซเชียลมีเดีย ใช้แอปแชท ใช้ฟังเพลง ดูวิดีโอ เช็คแผนที่ และต่อมาคือการซื้อของออนไลน์ ถ่ายภาพแชร์ชีวิตประจำวัน สิ่งเหล่านี้เปลี่ยนวัฒนธรรมการใช้เทคโนโลยีไปตลอดกาล Facebook Twitter และต่อมาคือ Instagram TikTok ทั้งหมดกลายเป็นสิ่งที่เติบโตบนพื้นฐานของการมีสมาร์ทโฟนในมือทุกคน และ iPhone ก็คือผู้จุดไฟให้วัฒนธรรมนั้นเริ่มต้นขึ้น ในเชิงธุรกิจ iPhone ยังทำให้เกิด App Economy มูลค่าหลายแสนล้านดอลลาร์ นักพัฒนาจำนวนมากสร้างรายได้จากการขายแอป หรือโฆษณาในแอป ธุรกิจสตาร์ทอัพจำนวนมากเกิดขึ้นเพราะ iPhone เช่น Uber ที่ใช้มือถือเรียกรถ หรือ Airbnb ที่ใช้มือถือจองที่พัก พวกเขาแทบจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลย ถ้าไม่มี iPhone และสมาร์ทโฟน อีกสิ่งที่ต้องพูดถึงคือการเปลี่ยนอุตสาหกรรมกล้องถ่ายรูป มือถือก่อน iPhone มีกล้องที่คุณภาพไม่ดีนัก ใช้ถ่ายเล่นสนุกสนุกๆแต่ iPhone ทำให้กล้องมือถือค่อยๆ พัฒนาอย่างจริงจัง และผู้ใช้ก็เริ่มใช้มือถือแทนกล้องดิจิตอลพกพาได้จริง จนทุกวันนี้เราแทบไม่เห็นกล้องคอมแพคในตลาดอีกต่อไปแล้ว ดังนั้น iPhone ไม่ได้เปลี่ยนแค่การสื่อสาร แต่มันเปลี่ยนทั้งธุรกิจดนตรี การถ่ายภาพ การเดินทาง การค้าขาย และแม้กระทั่งการใช้ชีวิตประจำวัน สิ่งที่เคยเป็นแยกกันในหลายอุปกรณ์ ตอนนี้ถูกรวมอยู่ในมือถือเครื่องเดียวที่อยู่ในกระเป๋าของคุณตลอดเวลา และทั้งหมดนี้เริ่มจากจุดเล็กๆ ในปี สองพันเจ็ด ที่ Steve Jobs ขึ้นเวทีบอกว่า iPhone คือการปฏิวัติวงการ วันนี้เราหันกลับไปมองแล้วก็รู้เลยว่า เขาไม่ได้พูดเกินจริงแม้แต่น้อย
หลังจาก iPhone สาม จี เอส ได้รับการตอบรับอย่างถล่มทลาย โลกก็เริ่มเข้าใจแล้วว่านี่ไม่ใช่เทรนด์ชั่วคราว แต่คืออนาคตของมือถืออย่างแท้จริง และในปี สองพันสิบ Apple ก็ก้าวไปอีกขั้นกับการเปิดตัว iPhone สี่ รุ่นที่ถือว่าเป็นหนึ่งในไอคอนของวงการสมาร์ทโฟน iPhone สี่ มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่หมด ใช้กรอบสแตนเลส และกระจกทั้งหน้าและหลัง ทำให้ดูหรูหราและล้ำสมัยกว่ามือถือใด ๆ ในยุคนั้น แต่สิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือการเปิดตัว Retina Display ซึ่ง Steve Jobs อธิบายว่าความละเอียดสูงจนตาของมนุษย์มองไม่เห็นพิกเซลแล้ว นี่คือครั้งแรกที่หน้าจอมือถือกลายเป็นสิ่งที่สวย คม และน่าหลงใหล จนผู้คนอยากจ้องมองมันนานๆ ไม่เพียงเท่านั้น iPhone สี่ ยังเป็นรุ่นแรกที่มีกล้องหน้าทำให้การถ่ายเซลฟี่เริ่มกลายเป็นวัฒนธรรมที่ระบาดไปทั่วโลก และยังรองรับการใช้งาน FaceTime ซึ่งเป็นวิดีโอคอลที่ Apple ภูมิใจนำเสนอว่ามันแค่ทำงานได้ ไม่ต้องตั้งค่า ไม่ต้องงง แค่กดปุ่มก็เห็นหน้ากันทันที ความง่ายแบบนี้ทำให้การสื่อสารทางไกลเปลี่ยนไปตลอดกาล อีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงสำคัญคือ iOS สี่ ที่มาพร้อมกับแอป Multitasking การจัดกลุ่มแอปในโฟลเดอร์ และการรองรับ iBooks ทำให้ iPhone ไม่ได้เป็นแค่อุปกรณ์ทำงานหรือความบันเทิง แต่เริ่มกลายเป็นอุปกรณ์การเรียนรู้ด้วย และอย่าลืมว่าในปีเดียวกัน Apple ยังเปิดตัว iPad ซึ่งต่อยอดแนวคิดจาก iPhone ให้กลายเป็นแท็บเล็ตที่ทำให้คนใช้อินเทอร์เน็ต เล่นเกม และทำงานในหน้าจอที่ใหญ่ขึ้น เมื่อมองย้อนกลับไปจะเห็นว่า iPhone และ iPad คือคู่หูที่ทำให้โลกเปลี่ยนวิธีการใช้คอมพิวเตอร์ไปโดยสิ้นเชิง แต่ก็ใช่ว่าทุกอย่างราบรื่น iPhone สี่ มีเรื่องอื้อฉาวที่เรียกว่า Antenna Gate ผู้ใช้หลายคนพบว่าสัญญาณมือถือหายเมื่อจับเครื่องในมุมที่ผิด Apple ต้องออกมาชี้แจงและแจกเคสฟรีเพื่อแก้ปัญหา เหตุการณ์นี้กลายเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ที่สะท้อนว่าการทำผลิตภัณฑ์ที่เปลี่ยนโลกก็ยังมีข้อผิดพลาดได้ แต่สิ่งสำคัญคือการรับมือกับวิกฤตอย่างโปร่งใส
ต่อมาในปี สองพันสิบเอ็ด Apple เปิดตัว iPhone สี่ เอส รุ่นนี้อาจไม่ได้เปลี่ยนดีไซน์มาก แต่สิ่งที่สร้างความตื่นตะลึง คือการมาของ Siri ผู้ช่วยส่วนตัวที่ใช้เสียงสั่งงานได้ "What's the weather today?" หรือ "Remind me to call mom" เป็นประโยคที่กลายเป็นไวรัลไปทั่วโลก Siri ทำให้ผู้คนเริ่มเชื่อว่า อนาคตของการสั่งงานด้วยเสียงใกล้เข้ามาแล้ว น่าเศร้าที่ iPhone สี่ เอส เป็น iPhone รุ่นสุดท้ายที่เปิดตัวในยุคของ Steve Jobs เพราะไม่นานหลังจากนั้นเขาก็จากโลกนี้ไปในเดือนตุลาคม สองพันสิบเอ็ด แต่สิ่งที่เขาสร้างไว้ได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นการวางรากฐานที่จะอยู่ไปอีกหลายสิบปี หลังจากนั้นทิมคุกก็ก้าวขึ้นมานำ Apple ต่อ และในปี สองพันสิบสอง เราได้เห็น iPhone ห้า ที่เปลี่ยนมาใช้หน้าจอ สี่ นิ้ว สัดส่วน สิบหก ต่อ เก้า ทำให้ดูวิดีโอเต็มจอได้ดีขึ้น น้ำหนักเบา บางเฉียบ และที่สำคัญคือรองรับ สี่จี แอล ที อี ทำให้การใช้อินเทอร์เน็ตบนมือถือเร็วขึ้นแบบก้าวกระโดด สิ่งที่น่าสนใจคือ Apple ไม่ได้หยุดเพียงแค่การพัฒนาเครื่อง แต่ยังพัฒนาระบบนิเวศ Ecosystem ไปพร้อมๆกัน เช่น iCloud ที่เปิดตัวเพื่อ sync ข้อมูลข้ามอุปกรณ์ ผู้ใช้ไม่ต้องกังวลว่าข้อมูลจะหายอีกต่อไป เพลง รูป ภาพ เอกสาร และข้อมูลต่างๆ จะตามคุณไปทุกที่ ไม่ว่าจะใช้ iPhone iPad หรือ Mac นอกจากนี้ Apple ยังสร้างมาตรฐานใหม่ให้ทั้งอุตสาหกรรม เช่น การเปลี่ยนพอร์ตเชื่อมต่อจาก สามสิบ พิน ไปเป็น Lightning ที่เล็กและใช้งานง่ายกว่า แม้จะมีเสียงบ่นเพราะอุปกรณ์เสริมเก่าต้องเปลี่ยน แต่ในที่สุด Lightning ก็กลายเป็นพอร์ตที่ผู้ใช้คุ้นเคยมาหลายปี ในปีต่อมา iPhone ห้า เอส ก็ยกระดับไปอีกขั้น ด้วย Touch ไอ ดี ระบบสแกนลายนิ้วมือที่ฝังอยู่ในปุ่ม Home มันกลายเป็นมาตรฐานความปลอดภัยใหม่ที่สะดวกกว่าการใส่รหัสพิน และยังเป็นก้าวแรกสู่การทำธุรกรรมบนมือถือ Apple Pay ในอนาคต ในขณะที่ iPhone ห้า ซี ถูกเปิดตัวเป็นรุ่นราคาย่อมเยา พร้อมตัวเครื่องพลาสติกหลากสี เพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้ที่อยากได้ iPhone ในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายขึ้น Apple รู้แล้วว่าตลาดสมาร์ทโฟนกำลังขยาย และต้องการทางเลือกที่หลากหลายมากขึ้น เมื่อมองย้อนกลับมาช่วงปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบสาม จะเห็นว่า iPhone ไม่ได้เป็นเพียงมือถือ แต่คือแรงขับเคลื่อนที่ผลักโลกเข้าสู่ Mobile First Era บริษัทต่างๆ เริ่มต้องทำเว็บไซต์ที่รองรับมือถือ นักพัฒนาเกมหันมาสร้างเกมมือถือเป็นหลัก นักการตลาดก็เริ่มลงทุนกับโฆษณาบนมือถือ และผู้บริโภคเองก็ใช้มือถือเป็นศูนย์กลางของชีวิตประจำวันมากขึ้น และที่สำคัญการแข่งขันก็รุนแรงขึ้น Google เปิดตัว Android ที่เป็น Open Source ทำให้ผู้ผลิตหลายราย เช่น Samsung เอช ที ซี แอล จี Sony ต่างเข้ามาแข่งขันในตลาดสมาร์ทโฟนอย่างดุเดือด Android เติบโตอย่างรวดเร็ว เพราะมีหลายรุ่น หลายราคา และมีหน้าจอใหญ่กว่าที่ Apple ยังไม่ยอมทำในตอนนั้น
เมื่อการแข่งขันระหว่าง iOS และ Android ร้อนแรงขึ้น โลกก็เข้าสู่ยุคที่เราเรียกว่าสมาร์ทโฟนครองเมือง ทุกบริษัท ทุกอุตสาหกรรม ทุกคนต่างต้องปรับตัวให้เข้ากับความจริงใหม่นี้ และในทุกย่างก้าว iPhone ก็ยังคงเป็นตัวกำหนดทิศทางอย่างต่อเนื่อง ปี สองพันสิบสี่ Apple เปิดตัว iPhone หก และ iPhone หก Plus นี่คือครั้งแรกที่ Apple ยอมทำหน้าจอใหญ่กว่า สี่ นิ้ว เพราะแรงกดดันจากคู่แข่ง Android ที่เริ่มสร้างเทรนด์ Phablet หรือมือถือจอใหญ่กึ่งแท็บเล็ต iPhone หก มาพร้อมจอ สี่จุดเจ็ด นิ้ว และ iPhone หก Plus จอ ห้าจุดห้า นิ้ว ซึ่งในตอนนั้นถือว่าใหญ่มาก ผู้ใช้จำนวนมากตื่นเต้นที่สามารถดูหนัง เล่นเกม และอ่านคอนเทนต์ได้เต็มตาเสียที และในรุ่นนี้เอง Apple ก็เปิดตัว Apple Pay ระบบจ่ายเงินผ่านมือถือโดยใช้ เอ็น เอฟ ซี ร่วมกับ Touch ไอ ดี ทำให้มือถือไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือสื่อสารหรือความบันเทิง แต่ยังกลายเป็นกระเป๋าเงินดิจิทัลที่ปลอดภัยและสะดวกมากขึ้นอีกด้วย iPhone หก ยังสร้างยอดขายถล่มทลาย ถึงขั้นที่กลายเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดตลอดกาลของ Apple ด้วยจำนวนมากกว่า สองร้อยยี่สิบ ล้านเครื่องทั่วโลก นี่คือหลักฐานว่า Apple ไม่ได้แค่สร้างนวัตกรรม แต่ยังเข้าใจตลาดและความต้องการของผู้ใช้ได้อย่างลึกซึ้ง ในปี สองพันสิบห้า iPhone หก เอส เปิดตัวพร้อม ทรี ดี Touch เทคโนโลยีที่ทำให้หน้าจอรับรู้แรงกดต่างกัน และเปิดเมนูลัดได้ และยังเป็นรุ่นแรกที่ใช้กล้องหลัง สิบสอง ล้านพิกเซล พร้อมถ่ายวิดีโอระดับ โฟร์ เค แม้ฟีเจอร์นี้จะไม่อยู่ยาว แต่ก็สะท้อนให้เห็นว่า Apple พร้อมทดลองสิ่งใหม่ๆ อยู่เสมอ ปี สองพันสิบหก iPhone เจ็ด และ เจ็ด Plus สร้างความฮือฮาอีกครั้ง ด้วยการตัดช่องหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรออกไป นี่คือการตัดสินใจที่ถูกวิจารณ์อย่างหนักในตอนแรก แต่สุดท้ายมันกลับกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของทั้งอุตสาหกรรม เพราะ Apple มองไปข้างหน้ากับอนาคตไร้สาย ผ่าน AirPods ที่เปิดตัวพร้อมกัน และยังเพิ่มระบบกล้องคู่บน iPhone เจ็ด Plus ที่ทำให้การถ่ายภาพ Portrait Mode กลายเป็นสิ่งที่ทุกคนหลงรัก ต่อมาในปี สองพันสิบเจ็ด Apple เฉลิมฉลองครบรอบ สิบ ปีของ iPhone ด้วยการเปิดตัว iPhone X นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่รุ่นแรก iPhone X ตัดปุ่ม Home ที่เป็นเอกลักษณ์ออกไป และแทนที่ด้วยการควบคุมผ่าน gesture บนหน้าจอเต็มขอบ โอ แอล อี ดี ขนาด ห้าจุดแปด นิ้ว นี่คือครั้งแรกที่ผู้คนได้สัมผัสกับการใช้มือถือที่แทบไม่มีขอบจอ และที่สำคัญ iPhone X นำเสนอ Face ไอ ดี ระบบสแกนใบหน้าที่ปลอดภัยและแม่นยำ ใช้เทคโนโลยีกล้อง TrueDepth ซึ่งกลายเป็นมาตรฐานใหม่แทน Touch ไอ ดี Apple ยืนยันว่าการสแกนใบหน้ามีความปลอดภัยสูงกว่าลายนิ้วมือ และผู้ใช้ก็ยอมรับมันอย่างรวดเร็ว
iPhone X ไม่ใช่แค่การอัปเกรด แต่เป็นการกำหนดทิศทางสมาร์ทโฟนไปอีก สิบ ปีข้างหน้า หลังจากนั้นผู้ผลิตทุกเจ้าเริ่มทำมือถือจอเต็มขอบ มีระบบปลดล็อกด้วยใบหน้า และพยายามสร้างประสบการณ์แบบไร้รอยต่อให้ใกล้เคียงกับ Apple ตั้งแต่นั้นมา Apple ยังคงเดินหน้าต่อยอด ไม่ว่าจะเป็น iPhone สิบเอ็ด ที่มาพร้อมกล้อง Ultra Wide iPhone สิบสอง ที่รองรับ ห้าจี และ MagSafe iPhone สิบสาม ที่พัฒนาการถ่ายวิดีโอ Cinematic Mode iPhone สิบสี่ ที่นำเสนอการตรวจจับอุบัติเหตุ และ iPhone สิบห้า ที่เพิ่งเปลี่ยนมาใช้พอร์ต ยู เอส บี-C เพื่อตามมาตรฐานสากล ทุกก้าวย่างยังคงตอกย้ำว่า iPhone คือศูนย์กลางของการเปลี่ยนแปลงในโลกสมาร์ทโฟน และเมื่อมองภาพกว้าง iPhone ไม่ได้เปลี่ยนแค่เทคโนโลยี แต่เปลี่ยนวิธีที่เรามองโลก เราใช้มือถือถ่ายรูปแล้วแชร์ทันที เราใช้มือถือสั่งแท็กซี่ เรียกอาหารซื้อของออนไลน์ ทำธุรกรรมการเงิน ติดต่อครอบครัวและเพื่อนๆ ทุกอย่างเกิดขึ้นผ่านหน้าจอเล็กๆ ที่ถืออยู่ในมือ ในเชิงสังคม iPhone ยังสร้างวัฒนธรรมใหม่ๆ ขึ้นมา เช่นการถ่ายเซลฟี่ การใช้อีโมจิ การถ่ายวิดีโอสั้นๆ แล้วอัปโหลดลงโซเชียล หรือแม้แต่การทำงานแบบ remote work ที่อาศัยแอปประชุมวิดีโอ และการเข้าถึงข้อมูลผ่านมือถือ สิ่งเหล่านี้กลายเป็นเรื่องปกติในยุคปัจจุบัน จนเราแทบจะลืมไปแล้วว่ามันเคยไม่เคยมาก่อน และหากถามว่าทำไม iPhone ถึงเปลี่ยนโลกได้มากขนาดนี้ คำตอบก็อาจจะอยู่ที่ความกล้าของ Steve Jobs และทีม Apple ที่ไม่ยอมทำตามสิ่งที่ตลาดเป็นอยู่ แต่เลือกจะสร้างสิ่งที่ตลาดยังไม่รู้ว่าต้องการ พวกเขาไม่ได้ถามว่าผู้ใช้ต้องการปุ่มกดที่ใหญ่ขึ้น หรือกล้องที่ชัดขึ้น แต่ถามว่าทำอย่างไรให้มือถือใช้ง่าย สนุก และเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันได้จริง คำตอบนั้นก็คือ iPhone และตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด เป็นต้นมา โลกก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลย ทุกวันนี้ iPhone ไม่ได้เป็นแค่สมาร์ทโฟน แต่เป็นแพลตฟอร์มที่เชื่อมโยงกับบริการต่างๆของ Apple เช่น App Store iCloud Apple Music Apple ที วี Plus Apple Pay และ Apple Watch ทั้งหมดนี้คือการสร้าง Ecosystem ที่ทำให้ผู้ใช้ติดหนึบกับประสบการณ์แบบครบวงจร จากวันแรกที่ Steve Jobs เปิดตัว iPhone รุ่นแรกต่อหน้าผู้คนนับพันในงาน Macworld จนถึงวันนี้ที่มีผู้ใช้ iPhone หลายพันล้านคนทั่วโลก เราสามารถพูดได้เต็มปากว่า iPhone คือจุดเริ่มต้นของยุคสมาร์ทโฟนเต็มตัว และยังคงเป็นแรงขับเคลื่อนที่ทำให้โลกเดินหน้าต่อไป